สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมกับเกม Dead by daylight mobile ตอนนี้เรามาอยู่กับ The Legion นะครับผมกับ skin ที่ผมคิดว่าน่ารักที่สุดในเกมเลยนะครับผมไม่มีเค้าโครงเป็นฆาตกรเลยนะ skin นี้ก็มีมานานแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่มีโอกาสได้มารีวิวสักที วันนี้ก็จะมาลองซื้อรีวิวนะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีนะครับผม โอเคก็น่ารักเลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมว่าจะมาซื้อสีชมพูนะครับผม เพิ่มความน่ารักไปอีกแบบโอเคแล้วก็ซื้อไปเลย ส่วนใครจะซื้อสีอื่นก็ได้นะผมว่าน่ารักหมดอะ โอเคเราซื้อมาแล้วเราไปดูความน่ารักในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะน่ารักแค่ไหนนะครับผมสำหรับ skin The Legion นะครับผม โอ้โหเปิดมาก็ยืนอย่างเท่เลย <laughs> ไม่มีความเป็นฆาตกรในตัวเลยนะโอเคเรามาอยู่กับด่านห่อถ่านหินนะครับผม ส่วนมีดที่ถือผมว่ามันทำมาจากไม้ปะ น่าจะทำมาจากไม้นะอุ๊ยนี่ไงเจอคนพอดีเปิด skill ใส่เลยนะครับผมตอนนี้ผมเอา add-on แดงกับ add-on ม่วงมานะครับผมก็คือเราจะกระโดดไม้แล้วก็ไม้จะแตกนะไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า โอ้โหอยู่ตรงนี้เต็มเลยว่ะแต่ว่าไกลเกิน น่าจะถึงอยู่นะผมว่าโอเคเขาแกะโทเทมผมว่ะแกะโทเทมไฟผมเหรออุ้ยโอ้โหไม่คิดว่าจะพับจริงนะเนี่ย <laughs> เขาเจอโทเทมไฟผมแล้วว่าแย่ละ โอ้โห rune เจอยังแบบต้นเกมเลยอะ มาพังประตูไปก่อนครับผมตัวนี้จุกเด็กได้ถ้าเราไม่พังเฮ้ยเข้าตู้เฉยอะไรวะน่ะ อุ้ยโอ้โห <laughs> เดินตามตู้เฉยเลย โอ้โหแค้นนะแค้นนะผมเอาโมริแดงมาด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่อยากดูท่าโมริอันสุดแสนจะ น่ารักนี่ไงจะ72เหรอ โอเคเราชิ่งเลยเราจะชิ่งนะครับผมเล่นลีเจียนเราต้องชิ่งดิ <laughs> อยู่ไกลจัดเหรอไม่ถึงแน่เลยผมไม่ได้เอา add-on ที่มันเพิ่มระยะมานะครับผม ก็จะวิ่งหู rune แตกไปแล้วจะวิ่งได้นิดเดียวเองอ้าวลากมาหาเพื่อนเฉยเลยเจ๊กพาลากมาหาอดัม <laughs> โอเคเราอดัมดีกว่านะ เราอดัมดีกว่าอุ้ยโอ้โหติดอะไรเนี่ยกั้นหน้าต่างไปก่อนโอเค โอ้มีดิ้นฮุกหรือเปล่าเนี่ยอดัมโอเคผมกั้นหน้าต่างไว้แล้วครับผมเขาน่าจะวนได้ไม่เยอะน่าจะต้องเสียไม้มั้ง อ้าวโดนไม่ได้เลยเพื่อน <laughs> กั้นหน้าต่างอยู่โอเค ล้มไปก่อน อุ้มเลยโอเคแล้วเราก็อุ้มอดัม มีเสาไหมตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้ไม่มีเสาเลยขึ้นเนินอย่างเดียวแต่ว่าผมไม่ขึ้นเนินดีกว่าผมเอาไปแขวนตรงนั้นดีกว่า เครื่องนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาไปรุมปั่นกันที่ไหน แขวนไปก่อนโอเค ตรงนี้ไม่มีคนอยู่เดี๋ยวเราไปหาตรงนั้นดีกว่า ไปแอบปั่นอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมีคนติดเฮ้ยผมเห็นนะเจคพาร์ค เจคพาร์คทำอะไรเพื่อนแล้วก็ กระโดดมาโอเค กระโดดมาแล้วก็เข้าตู้เหรอ ไม่เข้าตู้โอเค อุ้ยโอเคมีคนปั่นไฟนะครับผมเราไปจิ้มคนปั่นไฟก่อน <laughs> วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยโอ้โหเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องเฮ้ยปั่นไม่สนโลกเลยคนเนี้ย คนนี้ปั่นไม่สนโลกเลย เฮ้ยพับไม้ปะโอเคพับไม้ผมไม่พังไง ตาอยากไม่มีก็ล้มไปก่อนนะ ไม่มีก็ล้มไปก่อนแขวนเลยครับผมเราจะได้รีบโมลี่เร็วๆ <laughs> ผมไม่แขวนสามเอ้ยไม่ใช่ผมไม่แขวนสองแล้วก็โมลี่นะผมแขวนหนึ่งแล้วโมลี่เลย <laughs> กลัวไม่ได้โมลี่ไง โอเค เราเอาโมลี่มาเราต้องโมลี่นะขอพังไม้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันเล่นได้ ไปครับผมยาวๆเฮ้ยคนนั้นมีตาดำ ตาดำว่ะเอาเรื่องเกินอะดำ อะไรคือการวิ่งมาหาผมวะเนี่ยมีแทงเหรอ นี่ <laughs> แล้วผมตีแบบบลูทูธไง ตีแบบบลูทูธคมๆ น่าจะมีแทงหลังปะผมไม่อุ้มแล้วกัน ให้เขาเก็บไว้ก่อนให้เขาเก็บไว้ก่อน <laughs> คนไปอยู่ไหนก่อน ไม่มีตรงนี้นะ ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูบ้านเล็กกันดีกว่าสองเครื่องนั้นอ่ะ อุ้ยนี่ไงโอ้โหปั่นได้เยอะมากเสร็จปะเนี่ย โอ้โห จะเสร็จแล้วนะเครื่องเนี้ยขอไปจิ้มก่อน จิ้มดูคนก่อนว่ามีคนหรือเปล่า แต่ว่าผมจะเอาคนนี้เลยไง ผมจะเอาคนนี้เลยดีกว่า ยังไม่โดนแขวนนะตรงเนี้ยผมต้องแขวนให้ครบทั้ง4คนจะได้รีบโมลิทิ้งไปเลย ตัวนี้มีไม้ปะ ตัวนี้มีไม้ขอหลอกปะ <laughs> ตาอยากโอเคไม่มีสวยเลย ได้แขวนแล้วครับผม ได้แขวนแล้ว บ้านเล็กมีคนปั่นเนาะเมื่อกี้ผมเห็นนะแต่ว่าผมจะเอาคนนี้ไงให้เขาปั่นไปเลย แต่ว่าผมขอพังเครื่องตรงนี้ก่อน เครื่องตัวนี้ได้เยอะเกิน ไปครับผมเราไปหาดูเฮ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหมีตายากด้วยเหรอนึกว่าไม่มีตายากนะรอเลย โอเค แล้วก็แขวนคนนี้เลยผมว่ามีอันนี้แน่นอน มีบอลโล่เสียไปแล้ววันหนึ่งเครื่องเอ้ยโอ้โหแทงหลัง แทงหลังเฉย มา <laughs> ผมได้เป้าหมายการโมลี่ของผมละ แทงหลังมาอย่างนี้ต้องโดนโมลี่นะเพื่อน วิ่งดักเลยครับผม วิ่งดักวิ่งดัก <laughs> โอเคเขาตายยากไปแล้วนะเขาไม่มีตายยาก หมุน72 73ไง72ไง คนนั้นฉีกแล้วปะ อุ้ยเจคพาร์คโอเคเขาไปไกลแล้วผมว่าผมไปโมลีคนนี้เลยดีกว่านะ ตัวนี้มุมไม่ดีเพื่อนอุ้ยกดผิดไม่ใช่จะอุ้ม ตัวนี้เดี๋ยวมันบังต้นไม้ครับผมเดี๋ยวผมขอเอาโล่งๆตรงนี้เลย <laughs> ขอโล่งๆเลย โอเค นี่นะครับผมท่าโมลิอันสุดแสนจะน่ารักของเรา นี่ไงจิ้มไปก่อนมีความโหดนิดนึง ดิบเถื่อนดิบเถื่อน <laughs> โมลีทิ้งไปเลย โอเคเขาน่าจะไปปั่นบ้านเล็กกันนะครับผมเครื่องที่เรากระทืบอะ ใช่ปะเดี๋ยวเราขอเดินไปก่อน นี่ไงมีคนปั่นเอ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ ขอเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน มันมีคนนั่งปั่นหรือเปล่าวะนะเอ้ย โอ้โหมันเอาจนเสร็จไงแต่ผมยัดไม้เกิน ผมยัดไม้เกินเฮ้ยตาดำ โอ้โห แย่แล้ววะเหลือครึ่งสุดท้ายผมไม่สนนะผมโมลีทิ้งให้หมด มีคนฉีกรอยเท้า โอเคตรงนี้นะครับผม ฉีกปะ โอเคฉีกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ หลอกกระโดดมา ตาอยาก ไม่มีตายากโอเค ขอโมลีเลยดีกว่า ไม่ <laughs> ไหวว่ะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วต้องรีบโมลีทิ้งเดี๋ยวเก็บไม่ได้ จิ้มไปเลย จิ้มไปเลย นี่ไงปั่นไฟเร็วเหรอเราอะปั่นไฟเร็วเหรอ <laughs> โอเคเหลือ2คนสุดท้าย เราต้องรีบไปคุมเครื่องแล้วนะ ไม่งั้นเขาจะออกได้เลยครับผม มีคนนึงยังเจ็บอยู่ ผมเอาทานามาน่าจะทำให้ช้าลงนิดนึงนี่ไงเจอแล้วอุ้ยโอ้ใจร้อนนะ ใจร้อนใจร้อนใจร้อน ตาอยากไม่มีหรอไม่มีหรอ เมื่อกี้ใครทำอะไรระเบิดเดี๋ยวเราขอ นี่ไงผมเจอแล้ว <laughs> นั่งอยู่หลังหินคิดว่าเนียนมากมั้ง ทำเป็นไม่เห็นไงแล้วก็ จิ้มไปเลยจิ้มไปเลย ถ้าเล่น The Legion ผมว่าการันตีแบบยังไงก็ได้เจ็บฟรีอ่ะ เพราะมันเป็นตัวที่ทำให้คนเจ็บง่ายนะครับผม คนนี้มีตายากหรือเปล่าวะ โอ้โหมาถึงเวลาการจุก ยืนรอพับไม้เลยโอ้โหจะยัดไม้ซะหน่อย <laughs> รู้ทัน วิ่งกลับมาเฉยเลย อะไรของเขาเนี่ย โอเคน่าจะจบเกมแล้วนะครับผมถ้าไม่มีลุกเอง แล้วก็ <laughs> ขอโมลิคมๆนี่ไงเอาไปก่อน ผมยังไม่ได้นี่ว่ะบาร์บีคิวถ้ามีบาร์บีคิวน่าจะเล่นง่ายกว่านี้อยู่นะผมคิดว่า โอเคจิ้มไปเลยจิ้มไปเลยนี่ไง skin เราน่ารักเกิน <laughs> ถ้าตรงปากไม่มีเลือดนี่ผมไม่คิดว่าเป็นฆาตกรเลยนะเนี่ย ไปครับผมวิ่ง วิ่งหาคนนั้นคามไปไหนเราไม่รู้ขอโมลิหน่อยเพื่อน ขอโมลิหน่อย โดดไป ไปไหนแล้ววะ วิ่งหายจะหายังไงวะเนี่ย ถ้าเป็นผมแล้วผมคิดว่าไม่รู้ดิ <laughs> คิดไม่ออกก็จะคามไปไหนก่อนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วรอยเลือด รอยเลือดโอเค วิ่งโมลีไม่ได้คนนี้ยังไม่โดนแขวน โอ้โหจบเลยว่าจะโมลีปิดเกมซะหน่อย โอเคครับผมสำหรับเกมเนี่ยเกมแรกของเราก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปเลย skin ก็น่ารักเอาเรื่องอยู่นะโหทุกคนครับตอนนี้เราเจอตี้สี่เลยครับผม ตี้สี่แน่นอนเพราะว่าชื่อแคนนี่เหมือนกันเลยโอ้โหใครทำอะไรระเบิด โอ้โหระเบิดกันรัวๆน่าจะ Discord ด้วยมั้งเนี่ย ใช่ปะ ตีสี่แบบนี้น่าจะ Discord ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมไม่ได้เอาโมลิแดงมาผมเอาโมลิเขียวมาโอ้โห เสียดายมากเลยเอาจริงว่าจะมาขอโมริเดี๋ยวจิ้มคนแรกไปก่อน ถ้าตีอย่างนี้เขาต้อง72คมแน่นอนโอ้โหก็ตกอะไรเนี่ย เฮ้ยอยู่ไกลเกินทันมะเนี่ย ผมว่าไม่ถึงแน่เลย ผมก็เอา add-on เดิมมา <laughs> มีคนอยู่บนบ้าน2คนนะครับผมไม่ถึงคนเนี้ยเดี๋ยวผมไปเอาคนบนบ้านดีกว่า ขอพังจุกเด็กไปก่อน เกมนี้น่าจะตึงมือเอาเรื่องอยู่ โอเค เฮ้ยมีคน ปั่นไฟเพลินเลยนะเราอะ72ไงติ๊กไฟฉาย72เฮ้ยมีคน <laughs> นั่งเนียนเฉยเลย โอเคเดี๋ยวลงไปละ แต่ว่าผมจะเอาคนนี้ไง น่าจะงกไม้นะผมยัดไม้นี่ไง ตาอยาก เฮ้ยโอ้โหติ๊กไฟฉาย72ดูไปก่อนโอเคครับผมเราได้แขวนคนแรกถือว่าเร็วอยู่นะ เร็วอยู่เร็วอยู่เราต้องรีบทำเกมให้เร็วกว่านี้ บาครับผม มันมีคนอยู่ข้างบนนะเนี่ยมีคนพยายามจะปั่นไฟไงแล้วก็เฮ้ยกระโดดลงมา กระโดดลงมาโอ้โหรูนแตก ยังไม่ทันทำอะไรเลยรูนแตกซะละ72 72ไงแล้วผมชิงต่อเลยโอ้โหแล้วคนนี้คนเจ็บนี่ว่า ไม่เป็นไรเราขอเอาคนนี้เลย งั้นผมเอาคนนี้เลยนะจิ้มไปก่อน โอเค แล้วก็เอาคนนี้ไปเลย บ้านเล็กเดี๋ยวเราหลอกไฟมา ผมมีกั้นหน้าต่างอยู่นะน่าจะเสียไม้เร็วอยู่บ้านเล็กบ้านฟ้า โอเค เสียไม้นะเพื่อนแบบนี้เสียไม้นะ แบบนี้เสียไม้ พับไปหนึ่ง step โอเค แล้วได้ไม้บ้านฟ้าเร็วอยู่ ไปครับผมทำยาวๆน่าจะ <laughs> จู้เอาเรื่องผมโดนจู้แล้วเนี่ย โอ้โหฉีกว่ะไม่วนแมททีฟด้วย โอเค ฉีกยาวๆงั้นผมหลอกไงหลอกไง <laughs> ตาอยาก ไม่มีตาอยากอ๋อโอเค ก็ได้แขวนมาละ เราแขวนไปเลย เฮ้ยมีคนพยายามจะส่องไฟ มีคนจะส่องไฟไง ใครมานี้ดิ โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่องเปิด skill ไล่เลย เปิด skill ไล่ ได้โปรดให้อภัยกับ skin เราเถอะ ถึงปะด้ามันอยู่ไกล โอ้โห ยืนฮิวกันแบบชิวๆไงเขายืนฮิวกันแบบชิวเกิน โดดปะ โดด อู้หูยไม่โดดด้วยว่ะ เขาไม่โดดเดี๋ยวเราต้องขึ้นไป งั้นเราขึ้นไปเลย โอเค คนนี้เจ็บอยู่ต้อง อุ้ยตายยากว่ะโอเคเลย72 73ไง72 73มีคนอ้อมไปนะครับผมเดี๋ยวขอพังตรงนี้ก่อน เพื่อทางที่สะดวกขึ้น โอเคเฮ้ยมีคนมาช่วยใคร ง้างมาอู่ไม่ถึง <laughs> ว่าจะใช้ปิงตีซะหน่อย มาผมกันหน้าต่างไว้ก่อนกันไปกันกลับไง มีคนมาช่วยหรือเปล่ามีคนมาช่วยหรือเปล่าผมเจออดัมอยู่ต้นไม้นะ แต่ว่าผมจะปล่อยให้เขาช่วยไง นี่ไงเขาวิ่งมาดึงแล้วนะครับผมเห็นรอยเท้าเมื่อกี้ ให้เขาช่วยไปเลยแจกแต้มแจกแต้มเราแจกแต้ม โอเคทันปะเนี่ยบัตรลัดขั้นหนึ่ง อู้ตายยากอีก พังไปก่อน โอเคคนนี้จุกเอาเรื่องอยู่เนี่ย ผมโดนจุกแล้วทุกคน <laughs> โดนจุกแล้ว แล้วก็มูนวอล์กมา โอเค โอเค เราได้แขวนแล้วครับผม ถ้าเมื่อกี้ผมเอาอดัมผมน่าจะจบไปแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าผมปล่อยให้เขาช่วยเฉยเลยอะไรวะ แขวนไป คนนี้เพิ่งเฟสแรกเอง แย่ละ <laughs> ไปไหนกันวะ ขอหาแป๊บ น่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าเอ้ยนี่ไง เดี๋ยวไว้ขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหอย่างไกลเลย ทันไหมเนี่ย ถึงปะ ไม่น่าถึง ไกลเกิน โอเคครับผมเราไล่ให้เขาไปเล่นบ้านเล็กบ้านเล็กไม่มีไม้นะ บ้านเล็กไม่มีไม้เล่นได้อยู่ อุ้ยไม่เข้าบ้านเล็กด้วยคนนี้ เขาน่าจะแจ้งกันแล้ว ว้าวเละ หลอกกระโดดด้วย แล้วผมหลอกไฟมาไง ได้ตีไปหนึ่งทีงกไม้อะเราอะงกไม้เกินงกไม้อะ หลอกมา แล้วก็กั้นหน้าต่างไปก่อน โอเค โอ้โหโดนจุก โดนจุกยับยับพับไม้ โอเคพับไม้ไปละ โอ้โห โดดเอ้ยไม่โดดป่ะ มาหลอกมาโอเคตอนนี้บัตรลัดขึ้นแต่ว่าผมพังไม้ป่ะไม่ไหวป่ะถ้าผมจะเก็บบัตรลัดไล่น่าจะนานนานพอสมควรเลย ตาอยากอุ้ยโอ้โหตายากสวยจัด หลอกกระโดดนี่หลอกกระโดดหลอกให้กระโดดก่อนนะแต่เขาไม่กระโดดไงเขาเชิงหนาจัด ก็เชิงหนาโอเคคนนี้เฟสไหนแล้ววะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเพิ่งเฟสแรก ใช่ปะอุ้ยทำไมแขวนไม่ได้ โอ้โหเพิ่งเฟสแรกจริงด้วย ผมจะฆ่ายังไงให้สี่คนได้วะเนี่ย ขอจิ้มก่อนคนนี้เฮ้ยใจแข็งเกินคนเนี้ย โอ้โหเอาเสร็จเลย อะไรจะใจแข็งขนาดนี้ <laughs> ใจแข็งเกินเดินดักไง โอ้โหน่าจะเดินตีไปเลยเนาะ เดินตีไปก็จะจบ อุ้ย อุ้ย โลกนะโลกนะผมเนี่ยโลกนะ รอบปะอ้าวแย่แล้วว่ะขนาดไม่มีไม้เนี่ย ขนาดไม่มีไม้ยังโดนจุกเลยผมอะ โอเคเราเดินตีปกติผมว่าได้ตีนานแล้วนะเนี่ย เดินตีปกติได้ตีนานละนี่ไง รีบโมลิเลยดีกว่าขอโมลิเลย <laughs> ขอโมลิเลย โอเคเดี๋ยวไม่ได้ฆ่า เอาไปก่อนนะ จิ้มไป จิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็สับเข้าไปที่คอ ความน่ารักของเราไม่ทำให้เซอร์ปานีเราเลย โอเค เราก็ไปเรื่อยๆ <laughs> อุ้ยโอ้โห คนนั้นมีตาดำ ตาดำว่ะ ตาดำเขาจะจู๊กว่ะคนเนี้ย เฮ้ยมี2คนนะเนี่ยตรงนี้2คน ตรงนี้2คนไงแล้วผมหลอกไฟมา น่าจะได้จิ้ม1ที โอเค คนนั้นไปไหนแล้ววะ โอ้โหไปไกลเกินผมเอาคนนี้แล้วกัน คนนั้นไปไกลเกินผมว่าน่าจะไม่ทันเอาคนนี้แล้วกัน อุ้ยไปไหนอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยเฉยไม่งั้นเรียบร้อยแล้วน่ะ โอ้โห โดดหน้าต่างยาวๆ ตัวนี้ผมพังไม้ไปแล้วนะ อุ้ยนึกว่าจะกระโดดหน้าต่าง เชิงหนาเกิน โอเค แล้วก็จูตัวนี้ ยาวๆฉีกปะน่าจะฉีก โอเคฉีก ตัวนี้ไม่มีไม้นะตัวนี้ไม่มีไม้ตาอยาก ไม่มีโอเค แขวนเลยคนนี้เฟสไหนวะเฟส2หรือเฟสแรก ถ้าเฟสแรกมานี่ท้อเลยนะ โอเคเฟส2อยู่ เฟส2เขาไปปั่นไหนกันวะเนี่ย ต้องรีบละ นี่ไงเฮ้ยทันปะเนี่ยปั่นได้เยอะแล้วโอ้โหไม่ทัน จิ้มไปก่อนนะจิ้มไปก่อนนะ เอาคนนี้ต่อเลย ให้เขาเสียเวลาไปฮิวก่อนโอเค แล้วผมกลับไงผมกลับไปเฝ้า <laughs> คนนั้นน่าจะวิ่งมาช่วยนะครับผม โอเคมีเปล่า เฮ้ยนี่ไงโอเค สวยเลย มา ผมเอาคนนั้นดีกว่าคนนี้น่าจะติดบอลโล่อันนี้ อ๋อตายยากตายยากติด ตายยากติดเฉยอุ้มคนนี้เลย เฟสไหนวะเนี่ยเฟส2ปะ น่าจะเฟส2ไม่ตายสักที <laughs> ถ้าผมมีโมลีนะผมฆ่าไปแล้วเอาจริง ยาวๆ วิ่งไปไหนแล้ววะหน้าคนนั้นน่ะเฮ้ยยังไงอยู่บนบ้านยืนอย่างสง่า ผมไม่หลอกไงผมเดินไปเลย นี่เอ้ยโอ้โหมันจะไม่หลอกนะ ตาอยากมีหรือเปล่า <laughs> ไม่มีตายากคนเนี้ยแต่เขามีกุญแจนะในมือมีกุญแจ น่าจะมีแทงหลังหมดหรือยังวะอันนี้ไม่แน่ใจ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน มา ไม่โดดด้วยเอ้ยมาบล็อกแทนเพื่อนเฉย อะไรวะเนี่ย งั้นผม อุ้มคนนี้เลยแล้วกัน เผื่อเขามีลูกเองนะครับผม ถ้าเขามีลูกเองเราจะได้ ไม่เสียเวลา เฮ้ยเดี๋ยวไว้มีลูกเองแย่ละเขามีกุญแจนะผมตอนนี้หลุมเกิดแล้วนะ ไม่รู้หลุมเกิดไหนด้วย ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหหลุมเกิดตรงนี้ แย่แล้ว แย่แล้วเราต้องกำจัดกุญแจด่วนเลย กำจัดกุญแจแล้วเขาช่วยแล้วไงต้องวิ่งมาหลุมปะ เฮ้ยไม่ทันโอเค ไม่ทันว่ะเขาออกไปได้ โอ้โห เก็บสี่ไม่ได้ เขา ไม่มีตายากนะคนเดียวใช่ปะ โอเค คนนั้นน่าจะไปเปิดประตู แล้วก็ตามไปเลย ตามไปเลย เขาออกหลุมได้เฉย นี่ไงมีคนมาเปิดประตู รอยเท้าไปทางขวา วิ่งไปไหนแล้ว โอเคเข้าแมสตรงนี้นะครับผมนี่ไงเจอตัวแล้วแล้วผมเปิด skill ไล่ไง เปิด skill ไล่เขาน่าจะไม่งกมาแล้วนะจังหวะเนี้ย ถอยอุ้ยโอ้ถอยไม่ทัน โอ้ยย่อใส่ด้วย <laughs> ย่อใส่ด้วยว่ะคนเนี้ย ถอยไม่ทันนะ ถอยไม่ทันตรงนี้ก็โดนจุกยาวๆอีกรอบเฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกต เนี่ยมีลุกเอง <laughs> โอ้โห แย่แล้วน่าจะเก็บ3ไม่ได้ โดนไปก่อนนี่ไงตีแบบบลูทูธเขาน่าจะเปิดประตูอยู่นะครับผม น่าจะเปิดประตูอยู่ปะ เอ้ยนี่ไงผมได้ยินเสียงเปิดประตูไม่ผมไม่ให้ออก อย่านี่ไงเขาเปิดประตูอยู่ โอ้โหมีลุกเอง2คนเลยเหรอ โอ้โหนี่มันตี perfect perk พังไม้ไปก่อน แล้วผมไม่ให้ออกไง ผมเดินดักไม่ให้ออก <laughs> ไม่ให้ออก เฮ้ยแล้วเพื่อนเขาออกไปเลยว่ะ เพื่อนเขาออกไปเลยว่ะนั้นผมไม่ให้ออกแล้วผมยืนเฝ้าเลย เอาดิ เอาดิเขาเจ็บอยู่ด้วยเฮ้ยส่องไฟเกิน ไม่ให้ออก อย่าขอเก็บ2เถอะขอร้อง ขอเก็บ2เถอะ ไม่อย่าซ่อง เฮ้ยเขาตัดสินใจจะวิ่งว่ะตายยากหรือเปล่าไม่มีก็ล้มไปก่อนเวลาจะหมดแล้วนะเพื่อน <laughs> ไม่ให้ออกผมให้ Entity ฆ่าเลย โอเคครับผม น่าจะจบเวลาจะหมดแล้วนะถ้ามีลูกเองมานี่ <laughs> แย่เลยนะ โอเคครับผม ก็เก็บสีไม่ได้ไม่เป็นไรเรามารีวิว skin ก็พอ <laughs> GG ครับผม
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้